เบอร์ 6สิ
โอเค
อ่ะอารยาลูกอารยาโยน
อารยาก่อน
อายาสู้สู้อายาสู้สู้
เออ
เบอร์ไหน
สามไม่ได้
เบอร์ 3เอาทีม
ทำไมไม่นั่งกันดีๆลูกยืนกันทำไม
มันเจ็บตูดเหรอ
หก
หนึ่ง
นั่งดีๆลูกนั่งนั่งนั่ง
โอ้มัน
5 หรือ 4อ่ะอารยา
สี่
ปนิดคือใจดีแถหอกของกวนมาให้เนี่ย
ห้า
ใครจะได้ขุก
ไม่ได้ หนึ่
หนึ่ง
ง
เด็กหน่อย 3 คน
อายาสู้สู้อายา
หนึ่งหนึ่ง
3
สามอายาเร็ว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 
สาม
3 3 3
เอ้ย
เฮ้ยบ่ได้อีกแล้ว
เอาใครจะได้ใครจะเปิด
อุ้ยไม่มีใคร
สอง
ใครจะเปิดงานก่อนนะ
ได้สักคนเลย
สอง
ใครจะได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง
สาม
นึกเห็นตอนนั้นนี้
เป็นอะไร
กล่องใหญ่ครบไปแล้ว
มันเป็นอะไร
แย่งกันไปแย่งกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ของเยอะ
เอาโยนเลยลูกโยน
อ่ะอารยาลูกเอาให้ได้6ลูก
ไม่เป็นไรลูกสู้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 
อันนี้คืออะไร
เอาทีม โอ้ยมันคืออยากได้แท้
นิดเดียวอีกแต้มเดียว อีกแต้มเดียว เอา
มันไม่ได้ วันนี้ดวงสวย โอ้
เย้อารยาหยิบเอาลูก หยิบเอาเอาไหน
ย อันนี้
เออ เด็กเบาๆ
ยายไม่เลือกเองอะลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามา
พี่แสดงบอกให้เอานี่ก็เอาอันนี้ เอาโยนแดงแท้
อย่าเร็วอย่าสู้สู้อย่าสู้สู้
เอาอันเนี้ยไอ้ถ้าได้เนี่ยเอาไป สอง
เกมเล็กหน่อย
ไม่ได้หรอก
อารยาเปิดชิงไปแล้ว
อายาอย่ามามาผูกให้หนูใส่ของขวัญ
อารยาเปิดแล้วเอ อ
อย่า
เล่นทั้งวันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรแกสนุกสนุก
เนี่ยกะโยนไกลๆเลยลูกอย่าให้มันมากองใครอ่ะ
หนึ่ง
มันไม่ได้แม่
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้
มันไม่ใจเย็น วัยรุ่นใจร้อนเข้าใจไหมวัยรุ่นใจร้อน สอง
ใจรับสลับ
เนี่ยรอบนี้แหละจะได้
หก
เอามาเอา
เย้ได้แล้วหยิบกล่องใหญ่เลย เอาอารยาโยน
เอ๊ะทำไมพี่เล็กไม่จิม สาม
โอ้ยเทพเบอร์สี่
โอ้ ย
โอ้ยทีมสู้ๆ
โอ้
อายาโยนต่ำๆมาลูกโยนต่ำ
หมุนหมุน หนึ่ง
จากแปด
โอ้ฉันเรียกได้ผ่าทำไมยังไง
เอาทีมเด็กกว่า
จ้ะ
อ้าวจับเล่นของเล่นกันหมดแล้วกำลังแกะของขวัญ
ครับ
ได้อะไรลูกพลาสเตอร์คืออะไร
แค่สติ๊กเกอร์
นั่นไหนแม่เก็บไป
โอ้สบู่อาบน้ำ
ให้อะไร
เอออารยาได้อะไรนั่น ข้าวกระ <laughs> เออ คนชอบทำอาหาร
อะไรลูก
อะไรสแน็คถุงมือ ทีมได้อะไรน่ะ
ใหญ่ของแม่
ทีมอะไรทีม
อันใหญ่เดี๋ยว
กาแฟขึ้นกะทิ
แม่ทำกับข้าว
อารยาได้อะไรเนาะโอ้กล่องอะไรใหญ่ๆน่ะ
ไอายายได้อาปเต็ปเนี่ยอะไรที่ว่า
ถุงยางหรือเปล่าน่ะ
ที่แป๊บอ่ะแป๊บกับข้าว
โอ้ยไอ้นั่น
แม่มาม่าไม่มีลูกเอากลับบ้าน
มาม่า
โอ้ให้มาม่า
กระดาษเฉยๆลูก เอามาทำไมเสียงว่ากระดาษ
ข้างในมีอะไรอ่ะ
ไอ้ขากะ ไอ้ปั๊บปะขากะ
แบบก็ไง กล่องเบลอเลย หลอก
อุ้ย
อะไรอารยา
จะได้หลายอย่างนี่
โอ้ได้แต่ของดีๆเฮ้ย ขอบคุณมากๆวันนี้
เดี๋ยวให้แม่ดูสิลูก
ที่ติดเลย
โอ้อารยาได้เยอะกว่าเขางานนี่
เออเก่งมาก
เออ
ได้5 อันหรือ6 อันดูน่ะ
บ้า
โอ้โห
น่ารักน่ารัก
อันนี้
อายาได้ของดี
ไอ้กระป๋องนั่นคืออะไร
ไหน
ๆ